สวัสดีครับ โยอีสานเซาะกราววันนี้มา ดักปูตามเคยครับ วันนี้มาดักปูอีก ดักด้วยเหยื่อเด็ดอีกแล้วครับ นี่มาดักเนี่ย วันนี้ได้ เอาเหยื่อเก่ามาครับ เหยื่อสูตรเด็ดของเราที่เราดักเมื่อวานครับ เราดักหมายเก่าครับ ด้วยเหยื่อหัวปลาเด็ดเดียวครับขออนุญาตเปิดแมสครับ หัวปลาเด็ดเดียวเหมือนเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อครับ เห็น FC เขาว่า เอาเหยื่อไส้เดือนลองเหยื่อไส้เดือนดูก็ ไม่มีไส้เดือนครับ หายากแถวนี้ครับ หาไส้เดือนยาก ก็เลยเอานี่ครับ เอาหัวปลาเด็ดเดียว แทนครับเดี๋ยววันหลังจะ หาลองดูเหยื่อใหม่อีก ติดตามครับ ดักกันเลยครับ หลังแรกครับว่าจะดักให้ดูแค่2หลัง3หลัง หัวปลาเด็ดเดียวเนี่ย ชัดไหมเนี่ย หัวปลา ตัดแต่หัวมันมา มัดไว้ตรงกลางครับวิธีการดัก มัดไว้ตรงกลางเวลามันเข้าแล้วมันรวมกันกินตรงกลาง รวมกันกินเหยื่อที่ตรงกลาง เวลามันกัดมันรั่วก็รั่วตรงกลาง อย่าให้มันกัดข้างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะขาดรั่ว ไปโยนไปเลยครับเนี่ย หมายเดิมครับ จุดเดิมครับ กินไป2ครั้งแล้วครั้งแรกก็15ตัวครั้งที่2ก็12ตัวอันนี้เป็นรอบที่3ครับ ปูเยอะครับบ่อพักน้ำเนี่ยลองดักดูอีกรอบที่3จะมันไหม มัดไว้หน่อยเพื่อตัวเงินตัวทองมันจะเข้าไปกินปู แล้วมันลากไปกลัวอย่างนั้นนะครับ นะครับ ปลาช่อนไล่กัน อยาก จะใส่เบ็ดคันก็ไม่ได้ใส่เบ็ดคันไม่ได้ไปส่องเกียรใส่เบ็ดคันดู ปลาช่อนเยอะแถวนี้ครับ ดักยาก นกก็เยอะ นกมันกินเบ็ด <laughs> ก่อนสิ ไปตามเลยครับ พูดเรื่องดักปูดีกว่า <laughs> ดักเป็นจุดๆไปเลยครับเน้นๆตรงนี้ก็ หลังแรก ไม่ดักแล้ว ตรงนี้แหละ ตอนเช้าได้13ตัว กางกับดักก่อน กล้องค่อยชัดเท่าไหร่ ขออนุญาตครับ ตอนเช้าได้13ตัวตรงนี้ ไปหลังต่อไปครับ ดักไปแล้วต่อไปจะได้อีกไหม ดักที่เดิมๆสองหลังละ ดักตรงนี้หลังหนึ่งเนาะ หัวปลาเด็ดเดียว มันมาเด้อพอทุด ไม่ถึงพื้นนะ ติดไม้ ถ้ามันติดไม้มันจะเจาะกระดาษ นี่รูปูเยอะเลยครับเนี่ย รูปู ดีตัวเงินตัวทองมันไม่เจาะมาเจาะกินอีก ตัวเงินตัวทองมันชอบ โอ้ ไปติดตามกันพรุ่งนี้เช้าครับ เหลือสี่หลัง เนี่ยจะดักไปทางนี้ครับ ทางที่เราเคยเห็นปลาซิว เห็นปลาซิวเมื่อวาน โอ้ตอนเช้าไม่ใช่เมื่อวาน ไม่สะดวกในการดัก ถือกล้องดักไปด้วยก็ อยาก นี่ครับจะดักไปทางนี้ครับ ดักไปทางนี้ ทางนี้หลังนึงน้อง นี่ดักจุดโน้นจุดนี้ น่าจะไม่ ไปไงครับ ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าครับ จะดักให้หมดก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้า FC ทุกคน บรรยากาศตอนเช้าเสียงนกเสียงการ้อง เจ็บเจ็บ เสียงนกเอี้ยง วันนี้มากู้กับดัก ปูครับ ดักปูไว้ มัน7หลังครับขออนุญาตเปิดแมสครับ เอาที่ดักกุ้งดักปลามาดักปูนา ด้วยเหยื่อ หัวปลาเด็ดเดียวครับ เหยื่อเก่านะครับ หัวปลาเด็ดเดียว เนี่ยครับหลังแรกอยู่ตรงนี้ครับ เพิ่งมาถึงครับ นี่ก็ประมาณ ตี 5:40แล้วครับ แจ้งแล้วครับ เมื่อวานก็ฝนตก แค่ผ่านปล่อยๆครับ ลมแรงมาก ตกก็ตกไม่เปียกถนนเลย แค่ผ่าน ไปตามลมหมด น่าจะหมานไหม จากที่เก่านะครับตรงนี้ ดักไป2 ครั้งแล้ว เอาไปกิน2 ครั้งแล้ว อันนี้ครั้งที่3มันจะติดไหมตรงเนี้ย บ่อพักน้ำที่ก็สูบน้ำในบ่อโน้น สูบน้ำบ่อโน้นมาพักนะครับ เพราะว่า น้ำมันเต็ม คันนาแล้ว ก็สูบเติมมาเรื่อยๆ คันนามันรั่ว ปูมันเจาะ ปลาไหลมันเจาะด้วย เจาะคันนาขาดก็เลยเติมน้ำเรื่อยๆ สูบเติมสูบเติม ถ้าน้ำไม่มีก็แห้งเร็วดินแตกเลยครับดินแถวเนี้ย ไปติดตามเลยครับจะได้ไม่เสียเวลา นก ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ตี 5:50แล้ว 40 50แล้ว โอ้หลังแรกข้างมันเกาะตูดเอ้ยถ้าตุงเยอะแล้วก็จะเจ้า ลึก ตามมา ลุ้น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 เห็นตัวอีกแล้วครับนู่น เห็นตัวอีกแล้วนู่นนู่น ไม่หมดง่ายๆหรอก เนี่ย มันเยอะโคตรเยอะเลยเนี่ย ปูอะ แต่วันนี้ได้น้อยเนี่ย จุดนี้โบสจุดนี้ กี่ตัวนับนี่ 1 2 3 4 5 6 6ตัวได้6ตัว ได้หอย3รอบนี้ได้6ตัวครับ ถือว่าห่างๆไปแล้ว6ตัวอย่างนี้ไปหลังต่อไปครับเนี่ย รอยมันเจาะเนี่ยเนี่ยนะ โอ้มันจะออกเนี่ยนี่มันกัด ออกหาอากาศหายใจมีกุ้งด้วยเนาะ กุ้ง ไปหลังต่อไปครับ มัน ไป เนี่ย ดิน รอยฝนตก ตกแค่ผ่านๆเอง นี่ที่เดิมอีก ที่เดิมอีกตรงนี้ มันมา หลังที่สองเนี่ย เมื่อวานถูก13ตัว ตอนนี้จะได้กี่ตัวไหนลุ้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 นเห็นตัวแล้วครับนุ่น เห็นตัวแล้วลุ้นลุ้นลุ้น เริ่มห่างแล้วเริ่มห่างแล้ว โอ้ได้ปลาซิวด้วย นี่ได้ปลาซิวด้วยได้กุ้งด้วยกุ้งตัวใหญ่เว้ย ปูกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ได้ปู7ตัว รอบนี้ ได้กุ้งปลาซิวตัวใหญ่ ไปหลังต่อไปครับ นี่ตรงนี้ เฮ้ย เห็นอะไรโฟมตรงนี้วะ มีคนเขาดักอันนี้ดักปลาไหลด้วยนี่ โอ้เห็นเบ็ด ปลาไหลเนี่ย มันจะได้บ่ ดักทิ้งไว้ ไม่ใช่รูปลาไหลนะมั้งไหนดูดิ รูปู กับดักเรา กับดักปูเรา นี่รอยคนเขาดักปลาไหล รูมันเยอะครับรูเนี่ยรูแถวเนี้ยรูปูมันเยอะ แล้วไม่รู้ว่ารูปลาไหลหรือรูปู สับสน เนื้อนี่แหละปู ได้กี่ตัวเนี่ย โอ้ยึดเหยื่อมาอยู่ฝั่งนี้เลย ได้2ตัวครับนี่หลังนี้ โอ้ ดึงเหยื่ออยู่ฝั่งนี้เลย กัดเหยื่อมาดึงขาดนี่รั่วรั่วอย่างนี้ครับ มีรอยรั่วเนี่ย มันออกได้ โอ้แย่แย่แย่ออกได้ ออกได้ หลังที่3ไม่หมานเลยครับ มาเลยหลังที่3ไป นู่นสุดปลายนะ มุมนู้น ตรงนี้ ตำหอยตำปู ทุบหอยทุบปู แล้วเอาไปหมัก เอามาลองดู หลังหนึ่งครับ ใช้สูตรแบบเหยื่อปลาไหลตรงนี้ครับ ลองดูสูตรเหยื่อปลาไหล เหม็นมากครับ หอยกับปู เอามาตำรวมกันเหยื่อหอยน่ะ เหยื่อดักปลาไหลก็เอามาดักปูครับ อันนี้หลังนี้ ผสมกับหัว ปลาเด็ดเดียวด้วย มันจะติดอะไร กลิ่นเหม็นด้วยครับเนี่ยหลังเนี้ย มันจะเข้าไหม เข้าเหมือนกันครับ นี่เข้ากุ้งครับ นี่ กลิ่นเหม็นด้วยครับเนี่ย เหยื่อเนี่ย นี่ กุ้งเข้าไปกิน ตำเศษหอยเศษปู กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งเข้าเยอะครับ ใช้กลิ่นเหม็นเนี่ย ลองใช้ดู มันจะเข้าไหมมันเข้าจริงๆครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะใช้สูตรนี้แหละครับ สูตรเหยื่อเหม็น มาดักดูเผื่อ มันจะได้หลายตัวหลาย ยี่ห้อหลายอย่างได้ปลาไหลด้วยได้ กุ้งด้วยปลาด้วยมันจะได้อย่างนั้นนะครับ ใช้พวกหอยอย่างเงี้ยหอยเชอรี่ แล้วก็ขาปู เอามาตำรวมกันเนี่ย นะครับ ไปหลังต่อไปครับ มันรั่ว ปลาไหลมันเจาะ ปูมันเจาะเนี่ย ปลาฝั่งนี้เยอะครับ รูปลาไหลก็เยอะด้วย ฝั่งนี้ปูก็เยอะ ปูมันเจาะฝั่งมา นี่ครับจากนู่น พังเลยครับนู่นคอนโดพัง โอ้ เอาอะไรพังงั้นตัวเงินตัวทองมันเล่นนะเนี่ยดูป่าหญ้ามัน เละดิ เงินตัวทองเข้าไปเล่นเล่นนี่ นี่ดูดิพังเลยเนี่ย พังเลย ลวดมันหลุดเหรอ เข้าจนพังเลยนั่น เข้าเยอะแล้วมั้ง ถึง100 ตัวไหมนั่นน่ะ <laughs> เอาจนพังเลย ไหน ทำไมถึงพังอย่างนั้นกางไว้อยู่ดีๆ เลย มีแต่เทา โอ้ได้กี่ตัวเนี่ย ทำไมมันหลุดอย่างนี้ โอ้ได้เยอะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวโอ้ ได้12 ตัวเนี่ยหลังเนี่ย ไว้นี่ก่อนครับ2 ตัวรถอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปกู้ฝั่งนู้นด้วยครับ เหลือประมาณกี่หลัง2 หลังแล้วมั้ง ไป ดูปลาซิวมันขึ้น2 หลังอีก หลังนี้ หลังที่6ตรงนี้ หลังที่5เมื่อกี้โอ้ ตัวเงินตัวทองไปชน สงสัยมันชนแล้วสลักหลุด นู่นเข้าเยอะเลยนะ เห็นไหมนั่น มีปูด้วย ดูลุ้นจะได้ถึง100ตัวไหม นั่นลุ้น นั่นไง นี่ได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ตัว ได้เยอะได้8ตัว ปูเยอะแล้ว ปูเยอะแล้วมันเข้าน้อย มันแย่งกันเข้าอ๋อ มันยังไม่หิวเหยื่อนะมั้ง เอาไว้นี่ก่อน ยังเอา ไปดูหลังสุดท้ายนู่นอยู่มุมนู่นครับป้าย ยังไม่ออกจากรูเลยเนี่ย น้ำขุ่นๆอยู่เลย เข้าออกเข้าออกอยู่เลย หลังสุดท้ายเห็นปูเลยนะ ในตัวเนี้ยลุ้นหลังสุดท้ายครับ น้ำไม่ค่อยลึก โลจก1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว8ตัวเหมือนเดิม ได้ปลาซิวด้วยกุ้ง มาครับ ไป ติดตามกันที่บ้านครับเดี๋ยวเทให้ดู มาครับ ชมบรรยากาศตอนเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นมาขึ้นเพิ่งขึ้นครับ 6:10 น.แล้ว ข้าวสวยๆนี่ข้าวเขียวขจีเลย ข้าวพันธุ์แคละ <laughs> ข้าวนาปลัง ข้าวพันธุ์นี้ ข้าว3 เดือนแล้วมั้ง ข้าวนาปลังข้าวพันธุ์แคละ สวยงามมาก ตามที่บ้านครับ ถึงบ้านนะครับ บ้านแล้ว นี่ปู สดๆร้อน หลุดรอด หลุดไป ลอยรั่ว <coughs> ปูมันกัดรั่ว ครับ ตั้งกล้อง พิงประตูเลยกล้อง มันมา หมายเก่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
กระเป๋า
ไม่ค่อยติดนะครับ
แม่
หนีบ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  ปลายังอยู่ ตากไว้ต่ออีก โอ้ลูก
มาเกิด พืชน่ะ เรื่องน่ะ มันดำ
อ๋อตื่นแล้วโอ้โอ้
มันดำ
มากวนแล้วปูหนีบมือแล้วเนี่ย ปูหนีบมือแล้ว ทำไงครับ
ใช่
หนีบมือแล้วครับ หนีบมือแล้ว ทำไงเนี่ย
มามา แม่ พันรอกันกินปลาทู ก็ข้าวมีรส
ตู้ไอ้เตอร์บนเพนะ
ฟังเอาครับ FC ทุกคนครับ เนี่ยมันๆครับ
ไอ้ที่เกิดรุ่นเจ็ด รุ่นพืชเปลืองต้อง
หลังนี้ได้เยอะครับ หมดเนี้ยนอไหน หมดเนี้ยนอลุงกับประตูคือเนี่ยฮะ การ์ตูนกับเบอร์ ไปดูการ์ตูนไป
แม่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 เพาะไตเจ้าไหม ยึดกับพวกครบ เนี่ยอันนี้ได้ละ เยอะ
นี่มือครับ แหมเดี๋ยวยังอยู่ครับ อย่างนี้ได้เยอะแล้วครับ กุ้ง หมดแล้วครับได้ไม่เยอะหรอกครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับ มันหมานอยู่ครับ ดักไม้เก่าเหยื่อเก่าหมานได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป คลิปหน้าจะทำคลิปอะไรก็ต้องติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ หลังละ ประมาณ 7-8 ตัวก็ 7 หลังก็ได้เยอะครับเนี่ย ปูดำขยำปูนา เนี่ยปลาซิว เม็ดเทาด้วย หลังนี้มันอันนั้นครับที่มีเทาเนี่ย มีตะไคร่น้ำเนี่ย มันมี ไม่รู้ว่าอะไรมันเข้าไปกวนกับดัก เอาซะจน สลักหลุดเลยครับ ตัวเงินตัวทองไปชนละมั้งเข้าไปกินปูละมั้ง แล้วมันสลักมันหลุดก็ มันเกือบจะพังครับ ดีปูมันยังอยู่ครับ เอาตะไคร่น้ำมันหมานหมายเก่าก็หมานได้ครับ ปลาซิว ว่าจะไปลองดักดูปลาซิวกลางวันก็ไม่มีเวลาไปดักครับ ดูแลหลาน หลังงงแงแล้วครับตื่นแต่เช้าวันนี้ บรรยากาศแบบธรรมชาติตามสบายครับตามสะดวกที่อย่างนี้ครับ ไม่ต้องตัดแต่งคลิป สดๆไปเลยครับ วิถีชีวิตแบบ สารสอกเราของเรา นี่เอาครับ ที่ชีวิตตามความเป็นจริง เอาที่สบายใจ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใด ดูคลิปนี้แล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญ ก่อนออกจากบ้านก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับต้องใส่แมสประจำครับ ป้องกันตัวเองในช่วงวิกฤต ผลกระทบของ ชาวโลก วิกฤตนี้ โลกมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยครับ ต้องป้องกันตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สักนี้นะครับสวัสดีครับมันหมานคือเก่าครับหมายเก่า หมายเก่าก็หมานได้ เนี่ยเหยื่อปลา หัวปลา ตากอีกครับตากเอาไว้ไปดักอีก